ไปดูกันกับเคลื่อนการนวดแผนไทยแพทย์แผนไทยนะครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนำคณะอนุกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเยี่ยมเสริมพลังการขับเคลื่อนงานแพทย์แผนไทยที่อำเภอสายบุรีครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับนำคณะอนุกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยจังหวัดปัตตานีลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังขับเคลื่อนงานแพทย์แผนไทยที่โรงเรียนบ้านป่าทุ่งหมู่ที่ 4 ตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับเพื่อให้กำลังใจผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โดยเฉพาะครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนรอบโรงเรียนรวมถึงภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยจังหวัดปัตตานีได้บูรณาการทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาสังคมขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ปัตตานีเมืองแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนด้วยสมุนไพรภายในปี 2570 เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีมีความรู้ในการดูแลสุขภาพตนเองด้วยการใช้สมุนไพรและภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านครับ
ซึ่งสถานศึกษานะครับนับว่าเป็นนกลไกสำคัญในการหล่อหลอม และก็สนับสนุนองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชน และคาดหวังว่าโรงเรียนบ้านป่าทุ่งก็จะเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ปกป้องคุ้มครอง และก็ส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรใกล้ตัว รวมทั้งเป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาอื่นๆต่อไปครับ